คำที่ว่าน้ำตาไม่ได้แก้ปัญหา แต่ไม่เป็นไรหรอก ถ้ามันถึงคราวที่จะร้องไห้ ก็ร้องไห้สักพักหนึ่งก่อน ถ้ามันจะเกิดปัญญาแล้วลุกขึ้นมาสู้อีกรอบหนึ่ง พระอรหันต์หลายรูปก่อนที่ท่านจะบรรลุธรรม ก็เคยเสียน้ำตามามากมาย แต่ท่านจะไม่เสียน้ำตานานเกินไป ถ้าการเสียน้ำตามันจะทำให้เกิดปัญญาและแก้ปัญหานั้นได้ บางทีก็ต้องร้องไห้กันสักพักหนึ่ง มีใครบ้างที่ไม่เคยร้องไห้ในชีวิตจริงๆ ถ้าการร้องไห้ และมันจะทำให้เกิดปัญญา มันพิจารณา ว่าชีวิตก็มีคราวร้องไห้เสียใจกันบ้าง มีคราวที่จะยิ้มแย้มแจ่มใส ชีวิตก็มีทั้งสุขและเศร้า ระคนปนกัน ไม่แน่นะ ปัญหาบางปัญหาอาจจะทำให้คนเกิดปัญญา และบรรลุธรรมท่ามกลางปัญหานั้นก็ได้ การร้องไห้เป็นเรื่องปกติ การร้องไห้เป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้าร้องไห้นานเกินไป อย่างนี้จะไม่ธรรมดาและจะไม่ปกติ ชีวิตก็มีร้องไห้บ้างหัวเราะบ้าง นั่นคือความปกติ แต่ขอให้เกิดปัญญาท่ามกลางปัญหา พิจารณาว่าปัญหาทุกอย่างก็เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป พิจารณาธรรมท่ามกลางปัญหากันนะโยม ปัญหานี้ไม่ใช่ปัญหาสุดท้าย และก็ไม่ใช่ปัญหาแรก ยังจะมีมาทดสอบเราเรื่อยๆ ถ้าชีวิตวันนี้ จะต้องร้องไห้บ้าง ก็ร้องไห้ให้ได้ปัญญา น้ำตาไม่ได้แก้ปัญหา แต่ก็เป็นธรรมดา ร้องไห้สักพักหนึ่ง แต่อย่าลืมลุกขึ้นมาสู้ต่อนะโยม